หนูนาในเวียดนามนั้นอาจจะไม่เพียงพอต่อการบริโภคต้องให้มีการนำเข้าจากกัมพูชานะคะ ในส่วนของชาวนากัมพูชาก็ขายกันจนรวยเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะ มีการจับหนูในนานะคะ ซึ่งนาข้าวในกัมพูชานอกจากจะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเมล็ดข้าวขายแล้ว ยังเป็นแหล่งขุมทรัพย์สำหรับชาวนาในกัมพูชาด้วยนะคะ เขาจะคอยหาหนูนาที่อาศัยกินเมล็ดข้าวเหล่านี้ชุกชุมจริงๆ เป็นหมื่นๆตัวเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าหนูหลายคนอาจจะทราบกันดีว่าเป็นพาหะบ่มเพาะโรคร้ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับคนในประเทศ CLMV ค่ะ โดยเฉพาะเวียดนามที่นิยมบริโภคหนูนาอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากจนต้องมีการนำเข้าจากกัมพูชาค่ะ ไปฟังซุ้มเสียงของชาวนาในกัมพูชานะคะ คุณจำเริญบอกว่าจับหนูขายมีรายได้ดีกว่าการทำนาในอดีตมากเลยนะคะ เริ่มจากทำเล็กๆ แล้วก็ขยายใหญ่ตอนนี้มีคนจ้างงานเพิ่มด้วย ถามว่าราคาหนูที่จับได้เนี่ยขายกันกิโลกรัมละกี่บาท เขาบอกว่า หกพัน เรียลหรือว่าประมาณ ห้าสิบ บาท วันหนึ่งตกจับได้ก็ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ คูณเป็นเงินบาทก็ สี่พัน บาทเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับรายได้ขั้นต่ำของคนในกัมพูชานะคะ เดือนหนึ่ง สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อเดือนแบบนี้นี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
วันหนึ่งจับได้ สี่พัน บาทขายกันจนรวยจริงๆค่ะ
โอ้โหถ้าขายได้อย่างนี้ทุกวันนี้คือรวยมากเลยนะคะ
เดือนนี้เป็นแสนเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ดิฉันสงสัยเหมือนกันนะคะ ว่าหนูในนานี่จะมีให้จับขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าก็จะเหลือเศษข้าวนี่แหละค่ะ
อืม
จากการทำนาไว้ล่อหนูนะคะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ